ครับคอกควายนะครับ มันต้องแฉะนิดไปนี้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ยุงกัด เอ่อควายนะครับ มันต้องแฉะแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น เอ่อวัวนะครับ มันไม่ใช่นะครับ นะครับวัวเราต้องหาวิธีป้องกันยุงเองนะครับ ส่วนควายก็วิธีนี้แหละครับ นี่ครับ วิธีนี้แหละครับดีดีที่สุดคือให้มันนอนในขี้ตมของมันเองนะครับแต่ว่า ถ้าเป็น วัวก็ต้องเราต้องรักษานี่เนี่ยนะครับ นี่การอบควันนะครับให้ไอ้ วัวเรานะครับ ซึ่งมีวิธีอะไรบ้างนั้นก็ตามเลยนะครับ ทำตามที่คลิปเลยนะครับ นะครับวันนี้ก็ได้สูตรมาใหม่นะครับ ก็คือ ผมไปเห็น ป้าที่เขาเลี้ยงไก่นะครับ เขาเอาใบยูคานะครับ วางไว้ที่รังไข่ครับกับ ที่คอกคอกไก่นะครับ เขาว่าช่วยกันไล่เอ่อ ไล่นะครับ แล้วก็แมลงวันนะครับ เพราะว่าต้นยูคามันจะมีกลิ่น กลิ่นเหม็นนะครับ นะครับ ก็เลยวางไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงก็นี่ครับต้นสับเสือนะครับ นะครับสองสองอย่างนี้ก็พอนะครับ นะครับ ช่วยไล่แมลงนะครับ นี่นะครับ เพราะว่า ช่วงนี้หน้าหน้าฝนนะครับ พวกแมลงเยอะนะครับเราต้องช่วยเขานะครับ นะครับช่วยวัวนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ แมลงเยอะมากนะครับโดยเฉพาะยุง นะครับ แล้วก็แมลงดูดเลือดนะครับ ตอนเย็นๆนะครับ เราเราต้องช่วยเขาหน่อยนะครับ มาผมจะหาวิธีนะครับ นะครับนี่ครับไม่ติดนะครับ ปรากฏว่าไม่ติดนะครับมามามาลองวิธีนี้ครับ คือ น้ำมันพืชกับ กระดาษกระชู่นะครับ นี่ครับ นี่น้ำมัน น้ำมันพืชเก่านะครับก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 ระดาษกระชู่ครับ รับรองได้เลยว่าติดดี แน่นอนนะครับ นี่ ง่ายๆก็วิธีวิธีการจุดไฟมันง่ายง่ายง่ายที่สุดแล้วนะครับ นี่ เวลาจุดแล้วก็รอสักพักหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็เอาแกลบนะครับใส่ นะครับ นะครับเสร็จแล้วก็เราก็เอาเอ่อแกลบใส่นะครับ และโซนที่เหลือนะครับใบยูคากับใบสับเสียที่เหลือเราก็เผาไปนี่เลยครับ ไว้ข้างบนนะครับ นี่ เพราะว่าใบสับเสือกับใบยูคามันมันจะมีกลิ่นนะครับมีกลิ่น ที่เอ่อ แมลงไม่ชอบนะครับ นะครับก็ช่วยๆเขาครับอาจจะได้ผลไม่มากก็น้อยครับ แต่เราก็ลองดูครับดีดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ ทั้งยุงทั้งแมลงเยอะมากนะครับ นะครับดีกว่าปล่อยให้เขา ดูดเลือด <laughs> โดนโดนดูดเลือดนะครับ แล้วก็ทำให้วัวเราไม่ไม่ได้นอนนะครับกลางคืน แล้วก็ที่สำคัญคือเอ่อวัวเราจะ ผอมนะครับ แต่ทั้งที่เราก็ให้ฟางให้หญ้ากินจนเต็มรถปิกอัพนะครับ เยอะขนาดไหนมันก็ผอมนะครับเพราะมันกลางคืนมันไม่ได้นอนนะครับ นี่ครับควันแบบนี้นะครับ จุดเลยนะครับ